ให้เกิดการกลายพันธุ์ภายใต้สภาวะปลอดเชื้อด้วยโคชิซีน ซึ่งเป็นผลงานจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันเลยดีกว่าครับ ว่าผลงานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครกันบ้างนะครับ เราไปติดตามชมกันในช่วงนี้ครับ กับช่วงไทยคิดไทยค้นครับ
ท่านผู้ชมคะต้น Haworthia ไม้ประดับหน้าตาแปลกๆซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมปลูกเลี้ยงกันในประเทศไทยค่ะลักษณะเป็นไม้อวบน้ำตระกูลใกล้เคียงกับแคคตัสค่ะซึ่ง Haworthia มีปลูกกันมากแถบทวีปเอเชียยุโรปและอเมริกาในบ้านเรามีการนำมาเพาะขยายพันธุ์จำหน่ายกันอย่างแพร่หลายนะคะโดยเฉพาะพันธุ์ที่มีความแปลกใหม่และหายากค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงมีนักวิจัยอย่างคุณปัทมะตั้งประดิษฐ์ได้ทำการวิจัยและศึกษาสายพันธุ์Haworthia ทดลองปลูกและเพาะขยายพันธุ์ใหม่ๆออกมาให้กับผู้สนใจและชื่นชอบไม้ประดับชนิดนี้ค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันค่ะ
สำหรับงาน วิจัยตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมจบจากศึกษาได้มีโอกาสไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มหาลัยชิบะ University นะครับ ได้มีการทำการทดลองเกี่ยวกับการชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ในต้น Haworthia ที่ประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากต้น Haworthia ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมมากนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีการเพาะเลี้ยง Haworthia มามากกว่า 30 ปี แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นพันธุ์พื้นเมือง ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหลัก 10 แล้วก็หลักร้อยไม่เกินหลักพัน แต่ถ้าเป็นไม้ญี่ปุ่นเนี่ยราคาหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ เราก็เลยมีความสนใจที่อยากจะเข้ามาศึกษาในจุดตรงนี้เพิ่มเติม จุดประกายไอเดียต่างๆ เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ Haworthia ในเทคนิคใหม่ๆนะครับ เทคนิคการชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เรานำมาใช้นะครับ โดยช่วงที่ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นนั้นก็ได้มีการทดลองนะครับ และทำให้เราได้พันธุ์พืชที่เกิดการ double โครโมโซมขึ้นมา หรือเราเรียกว่า polyploid นะครับขึ้นมา ตอนนี้ไม้อยู่ในช่วงของการทดลองอยู่ในห้องแลบนะครับ เตรียมย้ายปลูกนะครับในช่วงประมาณปลายปีนี้ เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ย Haworthia เป็นไม้ที่โตช้านะครับ ข้างนอกถ้าเราเพาะเมล็ดขึ้นมาแล้วกว่าเราจะเอามาจำหน่ายได้ ใช้เวลาเกือบปีถึง 2 ปี แต่นอกจากนั้นมันมีวิธีการอื่นนะครับ เช่นการแยกหน่อการปักชำแต่ 2 วิธีนี้จะทำให้เราได้ต้น Haworthia เนี่ยปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด เราต้องการปริมาณค่อนข้างจะเยอะ เราเลยใช้หลักการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเข้ามาช่วย ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะนำช่อดอกของต้น Haworthia นะครับ มาฟอกนะครับเข้าไปในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับทำให้ได้ต้นที่ตรงตามลักษณะเหมือนกับต้นแม่ทุกประการ อันดับต่อมาเราจะทำชักนำให้เกิดเป็นแคลลัสนะครับจากช่อดอกให้เจริญเติบโตเป็นแคลลัส พอเริ่มเป็นแคลลัสปุ๊บเราจะทำการทีสารเคมี สารเคมีที่เราใช้มี 2 ตัวนะครับก็คือโคชิซิน แล้วก็ EMS นะครับ EMS นี่เป็นสารที่โดยปกติแล้วเป็นการชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศไทยจะยังไม่ค่อยนิยมใช้ ประเทศไทยนิยมใช้เฉพาะโคชิซินเท่านั้นนะครับ เราทำการ treat สารไปที่เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ ด้วยความเข้มข้นแตกต่างกันไป หลังจากนั้นพอแคลลัสเริ่ม ดูดสารเข้าไปนะครับ แคลลัสจะเริ่มมี อาการการตอบโต้ออกมานะครับ ก็คือว่าถ้าพืชตัวไหนที่ตอบสนองได้ดีนะครับ เขาก็จะสามารถกระตุ้นเกิดการงอกของเซลล์ขึ้นมาใหม่นะครับ เซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเซลล์ที่มีการ double โครโมโซมในบางส่วนนะครับ แต่เซลล์ไหนที่ไม่สามารถปรับตัวได้ก็จะเกิดการเน่าและตายไป จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ หลังจากนั้นเรามาทำการเพิ่มจำนวนโดยการ subculture นะครับ อีกประมาณ 3 ครั้ง subculture 1ครั้งใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ เพื่อให้ต้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการย้ายปลูกเพื่อทดสอบนะครับ โดยหลักการย้ายปลูกของเราเราก็จะใช้ทรายในการย้ายปลูกนะครับ ออกมาที่ข้างนอกโรงเรือน แล้วก็มาปลูกทดสอบอีกทีหนึ่งว่าลักษณะเนี่ยเป็นไปตามที่เรา วัตถุประสงค์ของเราไหม คือการเพิ่มจำนวนโครโมโซมเนี่ยเราต้องการให้ได้ใบของ Haworthia ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ลักษณะแตกต่างไปจากเดิม เพื่อตอบโจทย์ของลูกค้านะครับ เพื่อสร้างความหลากหลายของสายพันธุ์ Haworthia ในบ้านเราขึ้นมาใหม่ นะครับ ผลการวิจัยที่ได้เราพบว่าต้นที่เราเกิดการเพาะเลี้ยงในห้องแลบนะครับ มีการเพิ่มโครโมโซมจากปกติ 2N ครับ เป็น 4N 6N และ 8N ครับ double โครโมโซมเข้าไปใบมีลักษณะหนาขึ้นนะครับในขวดทดลอง มีไม้ที่ลักษณะเปลี่ยนไปจากเดิม คือมีการกลายพันธุ์ เกิดการเป็นไม้ด่างขึ้นมานะครับ การกลายพันธุ์ด้วยวิธีการชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ในตัวนี้ที่เราใช้สารเคมีเนี่ยไม่ได้เป็นการตัดต่อพันธุกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงเทคนิคหนึ่งของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเข้ามาช่วยร่วมกับการชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์โดยใช้สารเคมีนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สามารถทำได้มันเป็นการสร้างความหลากหลายขึ้นมาเพียงเท่านั้นเองครับ อย่างตัวข้างหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นพวกพ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูนะครับ เรา มีการผสมสายพันธุ์ต่างๆไว้นะครับหนึ่งลักษณะพวกนี้ก็จะเป็นการติดเมล็ด นะครับของเขา ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย Haworthia เนี่ยเขาจะติดเมล็ดค่อนข้างจะน้อยนะครับ ใน 1 ช่อเนี่ยประมาณ 4-5 ฝักเท่านั้นนะครับ และใน 1 ฝักก็มีประมาณแค่ 5-10 เมล็ดเท่านั้นนะครับ เวลาเพาะก็เพาะยากเพราะอัตราการงอกก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเลยเข้ามาช่วยเราได้เยอะมากนะครับ ปัจจุบันก็เริ่มมีหลายหลายท่านก็ที่เป็นนักปรับปรุงพันธุ์พืชเริ่มนำมา ตัว Haworthia เนี่ยนำไปใช้ในการปรับปรุงพันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเข้ามาช่วยครับพวกนี้เป็นพวกพ่อแม่พันธุ์ที่เรานำเข้ามา มีทั้งไทยทั้งต่างประเทศทั้งอินโดเนี่ยนะครับเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ให้มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์ที่เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีชื่อของสายพันธุ์เขาอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็นำลักษณะเด่นของเขาคือตัวนี้เขาจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆดอกบัวสีม่วงเข้ม นะครับ เอามาผสมกับสายพันธุ์ที่ชื่อว่าปิกมี่ปิกมี่ตัวนี้เรานำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับตัวนี้หน้าเขาจะสากนะครับ ลักษณะ2ต้นสังเกตดูนะครับว่าฟอร์มคนละฟอร์มเลยตัวนี้จะเป็นทรงบัวตั้งขึ้นมาตัวนี้จะเป็นทรงเรียบๆแต่ว่าผิวหน้าของเขาเนี่ยลักษณะสากเนี่ยเป็นลักษณะเด่นนะครับ เราก็จะนำตัวของ Haworthia 2ชนิดมาผสมกันโดย เลือกดอกที่แบบเปิดแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดดอก แล้วก็ทำหมันดอกซะนะครับแล้วก็นำเกสรตัวนี้ออกมาเพื่อนำมาผสมข้ามกันหลังจากที่เราผสมแล้วโดยปกติเราก็จะติดแท็กนะครับแต่ถ้าสมมติเราผสมคู่นี้จะเอาคู่นี้ทั้งช่อเลยแล้วก็ไม่ต้องติดแท็ก เขี่ยไปนะครับแล้วก็ค่อยเขียนแท็กทีเดียวนะครับหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เม็ด Haworthia ก็จะเริ่มพองในลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเก็บเมล็ดแล้วก็จดโค้ดนะครับแล้วก็นำไปเพาะขยายต่อไปแล้วก็จะได้ลูก Haworthia ที่ต้นขนาดเล็กๆครับ สิ่งที่เราทำการทดลองอยู่ครับเรายังขาดการทดลองเรื่องการกลายพันธุ์โดยใช้รังสีนะครับเรากำลังมีโปรเจกต์จะนำกลับไปฉายรังสีเพิ่มเนื่องจากการฉายรังสีที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างทำได้ยากแต่ในประเทศไทยเรามีหน่วยงานที่สามารถ พัฒนาพันธุ์โดยการใช้รังสีเข้ามาช่วยนะครับเราก็จะต่อยอดโดยการพัฒนาสายพันธุ์ ใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของคนในตลาดบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับปัจจุบัน Haworthia เนี่ยทั้งในประเทศไทยเนี่ยสามารถผลิตแล้วก็ส่งออกไปได้ด้วยนะครับก็มีประเทศที่ไต้หวันอย่างไต้หวันสิงคโปร์อินโดนีเซียนะครับเขาก็มาสนใจกับไม้กลุ่มนี้มากขึ้นนะครับปัจจุบันในกลุ่มของไม้ Haworthia เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากที่ประเทศญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันนะครับและก็โซน Southeast Asia บ้านเราก็เริ่มนิยมแล้วครับ สำหรับการปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับเราต้องดูว่าพืชที่เราอยากปรับปรุงนั้นน่ะ มีศักยภาพในการพัฒนาสายพันธุ์ยากง่ายขนาดไหนนะครับเราสามารถใช้เทคนิคอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นการผสมปรับปรุงพันธุ์แบบพืชธรรมดาคือการ conventional breeding ก็สามารถทำได้การที่นำ tissue culture เข้ามาใช้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงพันธุ์พืชเช่นกันนะครับ tissue culture ทำให้ได้พืชที่จำนวนเร็วจำนวนระยะเวลาสั้นจำนวนมากขึ้นนะครับเป็นอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งปัจจุบันนักวิจัยหลายๆท่านก็ได้นำมาใช้อย่างแพร่หลายนะครับแต่ในการใช้ tissue culture อย่างเดียวนั้นอาจจะไม่เพียงพอแล้วในปัจจุบัน การชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์เข้ามาช่วยทำให้ได้พันธุ์ใหม่ที่เร็วขึ้นลดระยะเวลามากขึ้นอย่างปกติ Haworthia ถ้าเราผสมปรับปรุงพันธุ์เนี่ยใช้เวลาเกือบ2ปีถึง3ปี แต่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและการชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ทำในแลบเพียงแค่ปีเดียวนะครับเราสามารถได้พันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา การได้พันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาก็สามารถนำไปต่อยอดได้อีกมากมายนะครับสามารถส่งเสริมให้เกษตรกรได้ไปปลูกนะครับสร้างรายได้ได้ภายในชุมชนด้วยนะครับ
นับว่าเป็นงานวิจัยที่มีประโยชน์สำหรับวงการไม้ประดับอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชม และในช่วงสุดท้ายนะครับ เรามาดูงานไอเดียเกี่ยวกับตุ๊กตาหอมมีนาดอกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งตุ๊กตาชิ้นนี้นะครับประดิษฐ์มาจากถุงเท้าหลากสี ใส่น้ำหอมหลากกลิ่นเข้าไปนะครับ และกลายเป็นสินค้าที่ทำเงิน แล้วก็เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นอีกด้วยนะครับ เราไปติดตามชมกันในช่วงสุดท้ายนี้เลยครับกับช่วงไทยไอเดียครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ภูมินะครับ
ค่ะ พี่เฟิร์นค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับก็มีงานประดิษฐ์ไอเดียนะครับมานำเสนอทุกท่านนะครับ ก็งานประดิษฐ์ที่เราพูดถึงนี้นะครับก็คือจะเป็น สิ่งที่เรียกว่าตุ๊กตาหอมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตุ๊กตาหอมนี้ มีวิธีการทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวพี่เพิร์นจะเป็นคนนำเสนอนะครับ
ค่ะ ก็ ตุ๊กตาหอมเนี่ยเริ่มแรกนะคะ ไอเดียที่พวกพี่คิดขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า เอาถุงเท้ามาประดิษฐ์ประดอยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวอร์ชันแรกจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะ ทีนี้พี่จะมาให้ดูว่าไอ้ตุ๊กตาหอมเนี่ยเราทำมาจากอะไร แล้วก็มีวัสดุอะไรบ้างนะคะ อันเนี้ยที่เราเห็นน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยก็คือว่าทำมาจากถุงเท้านะ